เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Nissan Teana นะครับ Nissan Teana อดีตรถหรูเปิดตัวเป็นล้านเลยนะครับ แต่คันนี้ขายเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันห้า โดยรวมแล้วยังสมบูรณ์พร้อมใช้ได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหา คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เครื่อง สองพันสาม เกียร์ออโต้ แอร์แบ็คคู่ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยครับ เบาะปรับไฟฟ้า แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาครับ รถหรูเลย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างยังใช้ได้ปกติครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างโอเค สีสัน อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการครับ พระสมุทรเจดีย์ เปิดมาที่ หกหมื่นห้าพัน บาท เล่มเอกสารชุดโอนรอ สิบห้า วันนะครับ รอ สิบห้า วัน สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ภายในยังสวยเบาะหนังไม่ขาดไม่โทรม ปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลย แผงคอนโทรลเดิมๆไม่ชำรุด ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เครื่อง วี หก สองพันสามร้อย ซีซี ตัวแรงเลยครับ ท่านใดสนใจหารถแรงๆมาใช้งานไปดูทดลองขับกันได้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ